ไฟฟ้าเป็นแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบ แสนยานุภาพของกองทัพไทย vs เบลารุส ในปี 2024 นี้ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 25 ของโลก เบลารุส อันดับที่ 64 ของโลก คลิปนี้ตามคำขอของคุณผู้ชมครับ เวลานี้เราจะมาดูว่าแสนยานุภาพของกองทัพไทยและเบลารุสนั้นจะแตกต่างกันอย่างไร เชิญรับชมครับ
โซโลกีตาร์ไฟฟ้าเบสแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล กลองจังหวะมันโซโลกีตาร์ไฟฟ้า
งบกลาโหมไทย 7.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เบลารุส 903.9 ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ บุคลากรทางทหารโดยรวม ไทย 585,850 นาย เบลารุส 263,000 นาย ทหารประจำการ ไทย 360,850 นาย เบลารุส 63,000 นาย ทหารสำรอง ไทย 200,000 นาย เบลารุส 145,000 นาย บุคลากรกองทัพบก ไทย 457,300 นาย เบลารุส 18,000 นาย บุคลากรกองทัพเรือ ไทย 84,000 นาย เบลารุส ไม่มี บุคลากรกองทัพอากาศ ไทย 46,000 นาย เบลารุส 11,300 นาย กองทัพบก รถถัง ไทย 648 คัน เบลารุส 517 คัน รถหุ้มเกราะ ไทย 14,040 คัน เบลารุส 6,700 คัน รถ IFV ไทย 479 คัน เบลารุส 937 คัน รถ APC ไทย 988 คัน เบลารุส 217 คัน รถ MRAP ไทย 414 คัน เบลารุส 90 คัน ปืนใหญ่อัตราจร ไทย 50 คัน เบลารุส 369 คัน ปืนใหญ่ลากจูง ไทย 589 กระบอก เบลารุส 170 กระบอก ระบบจรวดไร้ลำกล้อง ไทย 26 คัน เบลารุส 206 คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด ไทย 293 ลำ เบลารุส ไม่มี เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ไทย 1 ลำ เบลารุส ไม่มี เรือฟริเกต ไทย 7 ลำ เบลารุส ไม่มี เรือคอร์เวต ไทย 7 ลำ เบลารุส ไม่มี เรือตรวจการ ไทย 49 ลำ เบลารุส ไม่มี เรือทุ่นระเบิด ไทย 5 ลำ เบลารุส ไม่มี กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด ไทย 501 ลำ เบลารุส 183 ลำ เครื่องบินรบ ไทย 73 ลำ เบลารุส 37 ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ ไทย 44 ลำ เบลารุส 33 ลำ เครื่องบินโจมตี ไทย 18 ลำ เบลารุส 51 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ ไทย 20 ลำ เบลารุส ไม่มี เครื่องบินฝึก ไทย 154 ลำ เบลารุส 27 ลำ เครื่องบินเอแวก ไทย 2 ลำ เบลารุส ไม่มี เครื่องบินขนส่ง ไทย 50 ลำ เบลารุส 4 ลำ เฮลิคอปเตอร์ ไทย 231 ลำ เบลารุส 64 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี ไทย 17 ลำ เบลารุส 25 ลำ โดรน UAV ไทย 52 ลำ เบลารุส ไม่มีข้อมูล อาวุธนิวเคลียร์ ไทย ไม่มี เบลารุส 10-20 ลูก ไทยมีความได้เปรียบในด้านจำนวนเกือบจะทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ กำลังพล ส่วนกองกำลังนิวเคลียร์ เบลารุสมีความได้เปรียบ แล้วเพื่อนๆ คิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพไทย vs เบลารุส ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ